สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
และในส่วนนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในป่ากันนะฮะ <laughs> เพราะว่าเราจะมาเรียนรู้นะครับภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครนายกใช่ไหมครับพี่ชัยครับ
ครับผม
ครับห้องนี้บอกอะไรบ้างครับ
ครับจะเป็นภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ของสิ่งแวดล้อมในจังหวัดนครนายกนะครับว่าเดิมในจังหวัดนครนายกเนี่ยเดิมชื่อบ้านนานะครับเป็นเรื่องเล่าในสมัยก่อนนะครับก็คือมีมิติที่สำคัญก็คือเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากจังหวัด
ครับ อ่า ครับ อ่า อืม
กรุงเทพมากนักนะครับคือมีแหล่งที่
ครับ
สถาบันสำคัญที่มีอยู่ก็คือ
ทางด้านนี้ครับ
โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับผมแล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วก็ศูนย์การแพทย์ของจังหวัดพระเทพนะครับผม
ครับ
ด้วยมิติประวัติศาสตร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือจังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้ยกเลิกภาษีค่านาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีไข้ป่าเยอะและเป็นที่ดอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเพาะปลูกอะไรได้ทำให้ผู้คนเนี่ยอพยพไปอยู่ที่อื่นพอไปอยู่ที่อื่นเสร็จเนี่ยจังหวัดนครนายกก็เป็นเมืองร้างพอหลังจากนั้นก็คือก็ยกค่าภาษีนาให้
อืม ครับ ครับ
ทำให้ชุมชนกลับมาตั้งที่เดิมแล้วก็เป็นชุมชนใหญ่จึงเรียกเป็นติดปากว่านายกนายกเลยเป็นนครนายก
อ๋อ
ครับผมเลยเป็นนครนายก
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยอำเภอบ้านนาก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่ครับผม
อ๋อในนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับลักษณะทางธรณีวิทยานะครับเรื่องของป่าไม้เรื่องของสัตว์นะครับ
ครับผม ช้าง
แล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติของเมืองนครนายกที่สำคัญสำคัญด้วยนั่นเอง
ครับผม ครับผม
นะครับ
ถ้ามองทางด้านนี้นะครับจะเป็นช้างนะครับผมตาประจำสัญลักษณ์จังหวัดนครนายกนะครับซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยจะมีช้างป่าค่อนข้างจะเยอะในจังหวัดนครนายกนะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะมีสัตว์นานาชนิดพวกกวางเก้งสิงโตนะค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยช้างเนี่ยเป็นยุทธปัจจัยในการใช้งาน
ครับ อ่า ครับ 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 อืม
ในการทรงราชการอะไรพวกนี้ฮะจึงเป็นตาสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครนายกคือช้างชูรวงข้าวนั่นก็หมายความว่าจังหวัดนครนายกเนี่ยคือทำนาได้มากแล้วก็มีช้างป่าค่อนข้างจะเยอะครับผม
ครับ อ๋อ อ๋อ ที่ทำนาได้มากเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติภูมิประเทศที่เหมาะสมหรือเปล่าครับผม
ก็ด้วยครับผมแล้วก็มีเขื่อนสำหรับกักเก็บน้ำด้วยเพื่อใช้ในการปลูกใช่ใช่ผม
ครับ อ่า ในการเกษตร นะครับอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจต่างๆมากมายเลย
ก็คือเป็นผลพลอยได้ด้วยครับผมครับผม ครับผม
นะฮะ อันนี้นี่คือบริเวณของทรัพยากรสัตว์ใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบ้างแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกนกพวกแมลงเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่า
อืม
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเป็นอาหารมีอาหารที่สมบูรณ์สำหรับสัตว์พวกนี้ค่อนข้างจะเยอะ
ทางด้านนี้นะครับพี่ชัยครับ
เป็นทรัพยากรป่าไม้ครับที่ว่าจะมีอยู่ก็คือในอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็จะมีป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งหรืออะไรเงี้ยฮะก็คือแล้วแต่ที่ว่าจะอยู่ในสัตว์ก็จะอยู่ในตามของเขาตามว่าดิบชื้นมั่งที่ว่าห่างจากน้ำทะเลเท่าไหร่ป่าดงดิบป่าเบญจพรรณจะเป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผม
แล้วที่อยู่ในตู้นี่คือตัวอย่างของป่าแต่ละชนิด
ใช่ครับไม่ว่า
ซึ่งเราเอาอะไรมาไว้ในตู้นี้ฮะ
ก็คือจะเป็นใบไม้หรือต้นไม้ที่อยู่ในป่าดิบชื้นเนี่ยก็จะมีเราก็จะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าในป่าดิบชื้นป่าดิบแล้งเนี่ยว่าจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะครับในชื่อ
ครับ อ๋อ อย่าง นี้เป็นป่าดิบเขาจะมีลักษณะต้นไม้เป็นแบบนี้นะฮะป่าดิบแล้งเป็นใบแบบนี้
ครับเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีชื่อบอกว่าเป็นใบอะไรบ้างก็จะมีอยู่ในตู้
มีพญาไม้นะครับ
ครับผม
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้หอมครับในเขาใหญ่ค่อนข้างจะเยอะไม้กฤษณา
ไม้กฤษณาหรือว่าไม้หอม
ครับผมตรงนี้
ก็คือเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอมนะฮะหรือว่าเป็นไง
ก็คือเขาจะสกัดไปทำน้ำหอมได้แล้วก็คุณสมบัติของเขาด้วยก็คือจะรักษาโรคได้ด้วยครับส่วนมากที่เขาใหญ่
รักษาโรคได้ด้วย
ครับผม
นะครับทำน้ำหอมได้ด้วย
ได้ด้วยครับผม
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมอาจสงสัยว่าเอ๊ะพวกเราเนี่ยมาเยี่ยมใครที่บ้านหรือเปล่านะครับส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่นะฮะตอนนี้คือเราจะมาเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของชาวนครนายกใช่ไหมครับพี่ชัยครับ
ครับผม
พี่ชัยครับห้องนี้บอกอะไรเราบ้างฮะ
ด้านหลังจะเป็นบ้านทรงไทยนะครับเป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนที่ว่าเขาอยู่เป็นบ้านทรงไทยแล้วก็จะมีประเพณีไม่ว่าจะเป็นชาวไทยมุสลิมชาวไทยลาวพวนแล้วก็จะมีวิธีการสู่ขวัญข้าวหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์หรือลอยกระทงก็ยังมีอยู่ในวิถีชีวิตในจังหวัดนครนายกเดี๋ยวเราก็ครับ
ครับ อืม อืม อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูประเพณีต่างๆนะครับของชาวจังหวัดนครนายกนะครับด้านในตามมาเลยฮะไปเลยครับมา อันนี้นี่เพิ่งผ่านมาไม่นานเลยนะฮะประเพณีอะไรครับ ประเพณีอะไรครับ
สงกรานต์
สงกรานต์อันนี้แหละครับ
อันนี้ลอยกระทง
มาเลยครับแล้วใครสงสัยบ้างว่านี่คืออะไร สงสัยไหมครับอันนี้คืออะไร คืออะไรครับ
แข่งขันพายเรือ
ประเพณีแข่งเรือนะครับนี่ก็คือจำลองให้เห็นว่าสมัยก่อนเขาจะมาแข่งกันบริเวณไหนนะครับแล้วก็แข่งแบบไหนยังไงมีใครมาเชียร์
ก็การแข่งเรือก็ทั่วๆไปครับก็เหมือนว่าการแข่งเรือในจังหวัดนครนายกก็คือตามคุ้งน้ำที่ไม่มีรอยเลี้ยวอะไรมากเป็นทางตรงๆอยู่แถววัดสุวรรณของจังหวัดนครนายกก็มีครับมีแข่งเป็นประเพณีของ
อืม อ๋อ ทุกปีเลยเหรอครับ
ก็มีครับทุกปีครับผมแต่ส่วนมากก็จะไปจัดตามคุ้งน้ำแหละแต่ว่าประเพณีที่จะมีแถวในคลองพวกธัญญะตรงนั้นนะครับเราจะมีตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม อ่า ไปเลยครับ อันนี้ก็คือประเพณีการอุปสมบทนะครับ
ก็จะมีทั่วๆไปเหมือนกับทุกภาคทุกจังหวัดเหมือนกันครับจะมี
เหมือนกับทุกภาคของเหมือนทุกจังหวัดเลยนะฮะ ก็จะบอกไว้นะครับอ่ะน้องขุนทองครับที่ดูอยู่นั้นคืออะไรครับ
ประเพณีอะไรครับ
ประเพณีอะไร สมัยนี้อาจจะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะฮะอาจจะมีบางบ้านที่ยังเป็นอยู่
ครับผม ยังมีครับ
ใครตอบได้บ้างยกมือเลยครับ
แต่งงาน
แต่งงานจะแต่งงานถูกไหมครับพี่ชัยครับ
ถูกครับถูกครับถูกต้องครับสมัยก่อนนะครับก็จะมีกั้นประตูเป็นบ้านทรงไทยต่างๆเงี้ยครับ
ถูกต้อง การประตูเงินประตูทองนะครับแล้วก็เป็นบ้านทรงไทยเหมือนกับที่เราเดินผ่านมานี่เอง
ครับผม ครับผม
นะฮะ นี่เลย เรื่องของภาษาวรรณกรรมแล้วก็ตำนานก็มีบอกไว้เหมือนกัน
ครับผมก็คืออันนี้ก็จะพูดถึงตำนานของเมืองดงละคร
ครับ
นะครับ
ไอ้ขุนทองครับ เจ๊แปงครับนี่มาดูนี่ก่อนเลยโอ้โห นี่คืออะไรครับใครตอบได้บ้าง ประวัติโบราณใช่หรือเปล่าครับพี่ชัย
ใช่ครับผมเป็นสมุดข่อยสมัยก่อนนะครับผมเป็นภาษาขอมด้วยครับที่
สมุดคอย ภาษาจะเห็นว่าไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้
ไม่เหมือนครับผมก็คือ ก็ต้องสะกดนิดนึงครับค่อนข้างจะยากเพราะเราก็ไม่อันนี้เหมือนกันครับผม
ครับผมแล้วก็มีสายสัมพันธ์สองฝั่งโขงด้วยนะฮะประเพณีบุญบั้งไฟ ครับ ทา <laughs> งด้านนู้น ชาวไทยเชื้อสายจีนที่นครนายกเยอะเหรอครับพี่
ค่อนข้างจะเยอะครับผม
อ๋อ
เยอะมากครับเพราะว่าก็มาจากโพ้นทะเลเนี่ยครับมาประกอบคือในดอกนครนายกเนี่ยจะรวบรวมหลายๆหลายๆชนชั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นไทยมุสลิมหรือไทยเชื้อสายจีนหรือไทยพุทธเนี่ยเขาอยู่ร่วมกันในสมัยก่อนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ อยู่ร่วมกันเลยไม่แบ่งแยกไม่แตกแยกใดๆ
ครับผมก็คือ จะแบ่งแยกก็คือตามลักษณะประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละเชื้อชาติครับจะแตกต่างกันตรงนั้น
อ๋อประเพณี ครับผม แต่ว่าใช้วิถีชีวิตพื้นบ้านอยู่ด้วยกัน
เหมือนกันครับเหมือนกันครับผมเป็นเหมือนกันครับ
ครับ ไป อ๋ออันนี้ก็จะให้เห็นนะครับวิถีชีวิตของชาวไทยมุสลิม
ครับ ครับนี่ก็คือการละหมาดนะครับผม
การละหมาดนะครับผมซึ่งชาวไทยมุสลิมที่นครนายกเนี่ยก็มีเยอะอยู่พอสมควร
อยู่แถวองครักษ์ครับอยู่แถวองครักษ์ค่อนข้างจะเยอะ
องครักษ์นะครับ
ก็วิถีของเราครับอันนี้คือชาวพุทธครับ
พุทธ
ครับผม
หลังจากที่เราทุกคนนะครับได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเป็นประจำเลยนะฮะช่วงนี้ครับเราต้องมาปฏิบัติภารกิจ1อย่างครับซึ่งวันนี้นะฮะน้องๆต้องลงมือนะครับวาดภาพชุมชนของฉันและการจัดการน้ำครับโอ้โหไม่รู้ว่าโจทย์ของเราจะยากเกินไปหรือเปล่านะฮะแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยนะครับวาดภาพริมเขื่อนแบบนี้เนี่ยชิลมากๆเลยนะฮะคุณครูแพรครับคิดว่าภารกิจนี้นะครับน้องๆสามารถวาดภาพเรื่องของการจัดการน้ำออกมาได้ไหมครับ
ปกตินะคะ เด็กๆก็จะชอบวาดภาพอยู่แล้ว ภารกิจนี้คิดว่าไม่ยากสำหรับเด็กๆค่ะ เพราะพื้นฐานเด็กๆชอบการวาดภาพอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรในภารกิจนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูแพรต้องคอยคอมเมนต์ด้วยนะครับรวมถึงพี่ชัยด้วยนะฮะต้องคอยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชุมชนของฉันของน้องๆเนี่ยนะฮะจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับตอนนี้น้องๆทั้ง3คนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับลงมือปฏิบัติภารกิจเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับตอนนี้เนี่ยที่เราจะต้องมาตรวจสอบนะครับผลงานภารกิจของแต่ละครอบครัวนะครับว่าเขาจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้น่ารักขนาดไหนนะครับชุมชนของแต่ละคนเป็นยังไงนะฮะแล้วมีวิธีการจัดการน้ำยังไงนะครับเริ่มต้นที่ครอบครัวแรกเลยดีกว่านะฮะน้องขุนทอง
หนู
มีอะไรบ้างครับ
ว่าน้ำพุร้อนน้ำตกแล้วเมฆ แล้วก็แสงอาทิตย์
อือหือครับ
บ้านหนูแล้วก็ ที่ เก็บน้ำครับ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
เต็นท์
มีเต็นท์ด้วยนะครับให้ใครอยู่ครับเต็นท์
อันก็ เอาไว้ให้ คนมาพักไงครับ
โอ้โห
และกระแสไฟฟ้าด้วย
แล้วมีวิธีการจัดการน้ำในชุมชนของเรายังไงครับ
เอามาใช้ด้วยให้เอาเขื่อนมาให้เอาน้ำไปใช้ประโยชน์ก็ใช้ให้พอเพียงครับ
ใช้ให้พอเพียงนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณครูแพรครับผลงานของลูกศิษย์คนนี้ครับ
ดูภารกิจที่น้องขุนทองทำนะคะด้วยประสบการณ์ของที่คุณครูดูมานะคะ
ครับ ครับผม
น้องขุนทองเล่าตามเหตุการณ์ที่ตัวเองเห็นวันนี้ แล้วก็ประสบการณ์เดิมมาผสมกันทำให้ภารกิจนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่ชัยครับผลงานของครอบครัวแรกน้องขุนทองครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ ประทับใจหนึ่งอย่างครับคือน้องเขาบอกว่านี่คือที่กักเก็บน้ำของเขาเขามีอยู่ของเขาและใช้น้ำอย่างพอเพียงครับตรงนี้
อ๋อ ครับ สุดยอดมากๆเอาละครับเรามาดูนะฮะผลงานของน้องเจแปนกันบ้างดีกว่านะครับศิลปะของน้องคนนี้นะครับสุดยอดมากๆสวยงามมากเลยฮะน้องเจแปนครับมีอะไรบ้างครับในชุมชนของเราครับ
เขารู้สึกครับผมสุดยอดจริงๆครับ
นี่คือบ้านตายายของหนูแล้วนี่คือบ้านหนูแล้วนี่ที่เขื่อนกั้นน้ำแล้วนี่คือน้ำ
อืม ครับผมแล้วมีวิธีการจัดการกับน้ำยังไงครับ
เวลาแห้งแล้งชุมชนก็เอาน้ำมาใช้กับเกษตรกรแล้วก็เอาน้ำมาใช้โดยการกินแล้วก็อาบน้ำ
ครับ อืม ชุมชนเอาน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคนะครับจากน้ำที่เขาเนี่ยเก็บไว้ในแหล่งน้ำของเขานั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับคุณครูแพรครับ
จากชิ้นงานผลงานของน้องเจแปนนะคะจะเห็นว่าประสบการณ์เดิมของน้องเจแปนเนี่ยเป็นเด็กนครนายก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีในเรื่องของพื้นทุ่งนาที่เขาประสบการณ์เดิมเพราะ
อ๋อ
โดยที่ประวัติของน้องคือคุณปู่ได้ทำเกษตรกรเห็นไหมคะเมื่อกี้พูดคำว่า
ครับเมื่อกี้พูดว่าเกษตรกร
เห็นไหมคะว่าเด็กอนุบาลผู้เกษตรกรแสดงว่าเป็นความรู้เดิมของเขาแล้วเขาก็มานำเรื่องราวก็คือ
ครับผม
มาใช้ในชุมชนก็คือการเก็บกักน้ำถ้าเกิดน้ำไม่พอก็ให้ชุมชนปล่อยน้ำออกมาเพราะฉะนั้นผลงานนี้ก็เป็นที่ยอดเยี่ยมค่ะ
ครับ ครับผมยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับเป็นไงบ้างครับพี่ชัยครับ
ใช่
ก็ดูจากรูปแล้วค่อนข้างวาดได้สวยมากครับ
ครับผม
ก็คือเกี่ยวบอกว่าคุณพ่อหรือเป็น
อ่าคุณตา
คุณตาเป็นเกษตรกรนะครับเขาน้องก็เลยสร้างเขื่อนโดยจินตนาการของเขาเนี่ยคือเพื่อจะเก็บน้ำ
อืม ครับ
แล้วเวลานั้นก็คือปล่อยน้ำออกไปใช้คือให้เกษตรกรได้ใช้อย่างประหยัดอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะโอเคครับ
ใช่ โอเคมากๆเลยนะฮะมีบ้านคุณตาคุณยายอยู่ด้วยนะครับมาผลงานชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับของน้องจันจ๋านะฮะมีอะไรบ้างครับในชุมชนของเราอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
นี่คือปลาค่ะ
ปลาครับ
นี่คือปลาเหมือนกันค่ะ
ครับผม
นี่คือต้นไม้ ตรงนี้คือบ้านหนู นี่คือบ้านของแม่
อืม
แล้วก็ ที่เราไป กันค่ะ
ที่เราไปกันด้วยพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นที่ให้น้ำให้กับนาค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นที่ให้น้ำออกไปหานา นี่คือวิธีการจัดการน้ำของน้องนะครับแถมมีพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับอยู่ในชุมชนด้วยนะฮะคุณครูแพรครับเป็นไงบ้างฮะของน้องจันจ๋า
ก็จะเห็นว่าน้องจันจ๋าผลงานของน้องจันจ๋าเนี่ยก็จะใช้ประสบการณ์เดิมแล้วก็ประสบการณ์ใหม่จะเห็นว่าเขาจะบอกเลยบ้านในพิพิธภัณฑ์การที่เขาได้เรียนรู้วันนี้ก็คือเขาไปดูรูปภาพในนั้นมีเรื่องของการทำนาก็คือเรื่องเกษตรกรเขาก็จะบอกแหล่งน้ำแล้วก็ปล่อยไปที่การทำนาของเกษตรกรด้วย
ครับ ครับ ครับผมมีทางออกให้เราเห็นด้วยนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับพี่ชัยครับเป็นไงบ้างครับผลงานชิ้น
นะคะตรงนั้น
น่าจะคล้ายๆกันครับคล้ายๆเหมือนของอาจารย์นะครับคือน้องเขารู้จักว่าจะมีน้ำแล้วก็เอาไปใช้ในนาแต่ผมมองดูปลาแล้วน้องใส่จินตนาการน้องเขาอยากให้เป็นปลาวาฬ
นี้ ครับ ครับ